สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะมามาเดินดูวัดธรรมสโรชถาวนารามนะคะอ่าอยู่ทางเข้านะคะจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ อ่าห่างจากถนน รังสิต นครนายกก็จะผ่านร้านกาแฟมองเธอจะฝ่าอ่าจะผ่านรีสอร์ทนะคะแล้วก็มาถึงวัดธรรมสโรชถาวนารามตรงนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะว่าวัดมีความร่มรื่นมากน้อยแค่ไหนนะคะตามเมย์มานะคะ อ่าอันนี้คือทางเข้า วัดธรรมสโรชถาวนารามนะคะเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมด้านในวัดนะคะตามมานะคะ อ่าอันนี้คือด้านทางเข้าวัดธรรมสโรชถาวนารามนะคะอ่าเดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปข้างในนะคะอ่าไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะว่าวัดนะคะ เอ่อมีความร่มรื่นร่มเย็นสะอาดหูสะอาดตานะคะนี่นะคะ เข้ามาเลยนะคะ จะมีช้างด้วยนะคะนี่นะคะช้าง นี่นะคะ ก็มีพระพิฆเนศด้วยนะคะนี่นะคะอันนี้คือบรรยากาศภายในวัดธรรมสโรชถาวนารามของเรานะคะอยู่คลองสิบห้า เขตองครักษ์จังหวัดนครนายกของเรานี่เองนะคะนี่นะคะ ตามเมมาค่ะ อ่าอันนี้คือ ศาลานะคะนี่นะคะศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ในวัดนะคะโอ้ร่มเย็นมากๆเลยนะคะนี่นะคะ วันนี้เราจะเที่ยวในวัดธรรมสโรชถาวนารามกันนะคะนี่นะคะ มีพระด้วยนะคะมีพระประจำวันเกิดนะคะ นี่นะคะพระประจำวันเกิด เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมทางด้านในนะคะตามมานะคะ อ่าเดี๋ยวเมย์จะพาเข้า ชมรอบๆวัดเลยนะคะนี่นะคะตามเมย์มานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในวัดนะคะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบความร่มรื่นชอบเข้าวัดฟังทำบุญนะคะแนะนำมาที่วัดธรรมสโรชถาวนารามของเราเลยนะคะอยู่ คลองสิบห้าเขตองครักษ์จังหวัดนครนายกแค่นี้เองนะคะ จะดูได้ว่าต้นไม้ ใหญ่แล้วก็เยอะมากๆแล้วก็มี สระน้ำด้วยนะคะ ด้าน ในสระนะคะก็จะมีศาลากลางน้ำด้วยนะคะนี่นะคะศาลากลางน้ำ นี่นะคะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เดินแล้วสบายใจมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ ภายในวัดนะคะ ทุกคนได้ชมบรรยากาศภายในวัดนะคะว่าโอ้โหวัดร่มรื่นจริงๆค่ะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะเดินตามมานะคะ อันนี้ก็เป็นกุฏินะคะ นี่นะคะกุฏิอ่าอันนี้คือศาลากลางน้ำนะคะโอ้โหบรรยากาศในภายในวัดธรรมสโรชภาวนารามของเรานะคะร่มรื่นมากๆเลยนะคะอ่า นี่นะคะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ก็ อ่าเดินครบแล้วนะคะ ภายในวัดนะคะ ว่าในวัดธรรมสโรชของเรานะคะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะแล้วที่ดินของเรานะคะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสโรชนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเมย์มาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ